สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นวิธีการใช้งาน Tastyworks Trading Platform นะครับประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ อันนี้เอามาอัปเดตให้นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ดูคลิปนี้นะครับ ก่อนที่เราจะได้เริ่มเรียนแล้วก็เริ่มใช้งานนะครับ รวมทั้งเวลาตอนที่จะมา consult port ผมด้วยนะครับ แรกเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนนะครับ ในตัวโปรแกรมเนี่ยจะมีฟันเฟืองนะครับอยู่ สอง ด้านนะครับ อันแรกอยู่ทางซ้ายนะฮะตรง watch list นะครับ แล้วก็ทางขวาตรงนี้ก็มีด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทีละส่วนกันเลยนะครับ เริ่มแรกจากวิธีการตั้งค่าตัวโปรแกรมก่อนนะครับ กดที่ฟันเฟืองนะครับ แล้วก็เริ่มต้นที่แท็บ General เลยนะครับ ในแท็บ General นะครับ ตรงนี้จะมีฟีเจอร์ใหม่เข้ามานะครับ ก็คือติ๊กตรงช่องนี้นะครับ จะเป็น Light Color Theme นะครับ ก็คือเป็นสีที่มันสว่างขึ้นนะฮะ เห็นไหมฮะ พอติ๊กขึ้นปุ๊บนะครับ มันก็จะกลายเป็นสีเทาอ่อนนะครับ ก็จะค่อนข้างสบายตาสำหรับผมนะ แล้วก็มันง่ายในการที่เวลา ตอนที่เราเปิดหน้าจอเทียบให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ เวลาใช้จริงๆอาจจะไม่ติ๊กตรงนี้ก็ได้แล้วแต่นะครับ ถัดมาคือส่วนของ Account นะครับ ก็ ติ๊กมาที่ Account นะครับ แล้วก็เริ่มที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ให้ทุกคนติ๊กที่ Privacy Mode นะครับ ก็อันนี้จะได้ปิดข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ เวลาตอนที่เรามา Consult Port เนี่ยจะได้ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดเผยนะครับ ถัดมาก็มาที่แท็บ Position ตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเรียงลำดับการ Display นะครับ ตามนี้เลยนะฮะที่เห็นอยู่บนหน้าจอ ข้อมูลที่เราเห็นอยู่ทางคอลัมน์ Display กับ Not Displayed อันนี้จะสามารถที่จะย้ายไปมาได้นะครับ อย่างเช่นดูนะผมจะกดที่ตรงนี้นะครับปุ๊บ พอกดเสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะมันจะมาอยู่ที่นี่นะครับ เราก็สามารถที่จะลากขึ้นลงได้แบบนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาจากฝั่งซ้ายนะครับ เราก็กดทีหนึ่งนะครับ กดตรงไหนก็ได้ มันก็จะเด้งกลับมาอยู่ที่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะเป็นส่วนที่เรามองเห็นนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นส่วนที่ไม่ได้ display ก็ให้ display แค่นี้พอนะครับ เป็นไปได้นะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยเรียงตามลำดับตรงนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาตอนที่เอามา consult กันเนี่ยมันก็จะได้อ่านง่ายนะครับ เพราะว่าผมคุ้นชินกับตรงนี้นะครับ Position Detail นะครับ ก็ทำคล้ายๆกันนะครับ ก็ดูจากหน้าตาตรงนี้ได้เลยนะครับ pause วิดีโอไว้แล้วก็ทำตามนะครับ Header Details ก็เช่นกันนะครับ ก็ pause ไว้แล้วก็เอามาเรียงตามนี้นะฮะ ถัดมาเป็นแท็บ Trade นะครับ ก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากที่ส่วนของ Display นะครับ จริงๆ ตรงนี้ผมไม่ได้แก้อะไรมากนะครับ ก็เป็นไปตาม default ของเขานะครับ แท็บ Order นะครับ เปลี่ยนแค่จุดเดียวนะครับ ก็คือตรงนี้ให้เป็น Mid Price นะครับ ตรงนี้เป็นวิธีการที่จะทำให้เวลาตอนที่เรากดเทรดอะไรเข้าไปก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นราคาหุ้นหรือออปชันเนี่ย มันจะเป็นราคาที่อยู่ตรงกลาง แทนที่มันจะเป็น natural price นะครับคำว่าเป็น natural price เนี่ย อย่างเช่นถ้ามีซื้อขายกันนะครับสมมติ มีคนตั้งซื้อ หนึ่ง เหรียญนะครับ มีคนตั้งขาย สอง เหรียญอย่างเงี้ยนะครับ natural price นะครับมันก็จะคือถ้าเราเลือกซื้อมันก็จะเป็น หนึ่ง เหรียญนะครับ ถ้าเราเลือกขายมันก็จะเป็น สอง เหรียญนะครับ แต่ mid price เนี่ยมันจะเป็น หนึ่งจุดห้า ก็คือมันเป็นราคาที่อยู่ตรงกลาง เวลาเราขายเราจะขายได้ในส่วนของราคาที่ดีขึ้นนะครับ ฟังดูมันอาจจะย้อนแย้งนะ คืออย่างเช่น เวลาตอนที่คนเขาพร้อมจะซื้อครับเขาพร้อมซื้อเหรียญหนึ่งนะครับ แต่มันมีคนอื่นเนี่ยเขาตั้งขายกันอยู่ที่ สอง เหรียญนะครับ ถ้าเราไปตั้งที่ราคาตรงกลางเนี่ยแทนที่เราจะขายได้แค่เหรียญเดียว เราก็จะขายได้ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ยครับ มันจะขายได้มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของเรา ก็แนะนำให้ไปตั้งไว้ ส่วนอื่นๆเนี่ยตรงนี้เขาก็มาเป็น default ของเขาอยู่แล้วใช้ตามนี้ได้นะครับ Stock นะครับ เวลาเราซื้อหุ้นนะครับ ก็สามารถที่จะตั้งค่าได้ ตรงนี้ผมแก้แค่แค่จุดเดียวนะครับ ก็คืออันนี้นะคือเวลาตอนที่เราเข้าไปซื้อนะครับ หุ้นเนี่ยเราสามารถเลือกได้ว่าเวลาเรากดสั่งเนี่ยครับเราอยากจะให้มัน default นะครับก็คือสั่ง หนึ่ง ครั้งขึ้นมากี่หุ้นนะครับ ถ้าเป็นเลขหนึ่งก็ หนึ่ง หุ้น ห้า อย่างเงี้ยก็ก็เวลาเราสั่งทีหนึ่งก็คือได้ ห้า หุ้น อันนี้เป็นตัวที่ว่าเวลากดเพิ่มนะครับ จะเพิ่มทีละเท่าไหร่ ซึ่งเราก็แก้ตัวเลขได้เช่นกันนะครับ อยากให้เพิ่มทีละ สิบ ก็ได้นะแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ default ก็คือเอาแค่ทีละหุ้นนะครับ เวลาตอนเพิ่มอันนี้แล้วแต่คนเลยนะครับ ใครอยากจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็เอาที่สะดวกนะครับ option ก็จะคล้ายกันนะครับ ก็ปรับตรงนี้ให้เป็น หนึ่ง กับ หนึ่งนะครับ แต่ผมเข้าใจว่า default มันน่าจะมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้ผมเซตโปรแกรมมานานแล้วผมจำค่า default ของเขาไม่ได้นะครับ ถัดมาก็ส่วนของ watch list นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นเรื่องของการให้เราเห็น display เท่านั้นเองนะครับ ก็ในทางส่วนของฝั่งซ้ายของหน้าจอเนี่ยนะครับ left side bar นะครับ ก็ให้ display ตรงนี้นะครับ ตรง center main อันนี้ผมไม่ค่อยได้แก้อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ก็เรียงไปตามนี้นะครับ สามารถ pause เอาไว้แล้วก็ดูได้นะครับ แล้วก็ right side bar นี้ไม่ค่อยได้ใช้นะฮะ มันก็จะเป็นตรงแท็บ ที่มันจะมีปุ่มลูกศรตรงนี้นะครับ ที่กดมาเดี๋ยวค่อยให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ คร่าวๆก็คือประมาณนี้ ทีนี้ถ้าใครอยากจะสร้าง list ใหม่นะครับ เราก็สามารถที่จะมาสร้าง list ใหม่ตรงนี้ได้นะครับ กดปุ่ม add new list ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะฮะ เช่นสมมติจะเป็น Kelly Test อย่างนี้ก็ได้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็จากนั้นนะครับเราจะต้องใส่ชื่อหุ้นข้างบนด้วยนะนะครับ ผมคิดว่าอย่างนี้อ่ะเนี่ยครับใส่เสร็จแล้วนะครับ add to add Apple to เอ่อ Kelly Test อะไรอย่างเงี้ยก็มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้เดี๋ยวผม cancel ไปก่อน เดี๋ยวจะไปเฉพาะส่วนที่ add watch list นะครับ ส่วนในแท็บอื่นๆนะครับ ปกติผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีแท็บสุดท้ายก็จะเป็นเอ่อ sound นะครับ ก็จะมีเป็นลูกเล่นนะครับ คือเวลาตอนเปิดตลาดนะครับ เราอยากให้มีเสียงอะไรนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้แล้วก็ลองลองกดปุ่มนี้เพื่อ test ได้นะครับ Order Fill นะครับ ผมก็ชอบให้เป็นเสียงแคชเชียร์นะครับ ก็เลยเลือกเป็น Cash Register อย่างนี้นะครับ ก็แค่นี้เอง อันนี้ก็เป็น part แรกนะครับสำหรับเรื่องของการตั้งค่า Part ที่สองนะครับก็คือเรื่องของการสร้าง watch list นะครับอย่างตรงนี้นะครับผมมีทำ watch list เอาไว้ส่วนตัวอยู่ก็จะมีอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเวลาเราต้องการที่จะใส่หุ้นอะไรเข้ามานะครับเราก็มาพิมพ์ชื่อหุ้นตรงนี้นะครับอย่างเช่นผมจะทดสอบนะครับใส่ PepsiCo นะครับก็พิมพ์อันนี้ขึ้นมานะครับก็จะมีนี่แล้วก็เราก็กดบวกนะครับพอเรากดบวกนะครับเลื่อนลงมาเราก็จะเห็นตัว list หุ้นเนี่ยมาอยู่ด้านล่างสุดแบบนี้นะครับแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับตรงไปตรงมานะครับถัดมานะครับก็เป็นในเรื่องของแถบที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับจะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นคำว่า Account นะครับทุกครั้งที่มาคุยกับผมนะครับแนะนำว่าให้กดให้มันกลายเป็นแบบนี้นะครับก็คือไม่ไม่ได้โชว์ Account ขึ้นมาแบบนี้นะครับกดลูกศรขึ้นให้มันกลายเป็นลูกศรคว่ำนะครับมันจะซ่อน Account ของเราไว้นะครับแล้วก็จะได้ประโยชน์คือพื้นที่ของตัว option chain ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้จะกว้างมากขึ้นด้วยนะครับแท็บที่เราคุยกันบ่อยสุดนะครับก็คือเรื่องของ position ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับคือถ้าเราทำไว้แล้วเนี่ยตัวของหัวคอลัมน์นะครับมันจะเรียงกันแบบนี้นะครับผมจะให้คำแนะนำกับพวกเราได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ปุ่มตรงด้านบนตรงนี้นะครับเห็นแท็บฟิลเตอร์นี้ใช่ไหมฮะถ้าเวลาเรากดนะครับกดอะไรเราจะเห็นสิ่งนั้นนะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมเอาออกหมดนะครับเราก็จะมองไม่เห็นอะไรเลยนะครับถ้าเรากดปุ่มหุ้นนะครับเราจะเห็นหุ้นขึ้นมานะครับถ้าเรากด option มันจะมี position ของ option ขึ้นมาถ้าเรากดคริปโตแต่ในที่นี้ผมไม่มีคริปโตอยู่ในพอร์ตนี้นะครับก็มันก็จะเห็น position ของคริปโตขึ้นมานะครับถ้าเรากดอันไหนที่เป็น working ก็คือ position ที่เราตั้ง order เอาไว้นะครับที่มันกำลังรอให้คำสั่งมันถูก fill เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นมาให้เราเห็นด้วยเพราะฉะนั้นเวลาใครที่แบบซื้ออะไรเสร็จแล้วมองไม่เห็นนะครับไม่ต้องตกใจเข้ามาดูตรงนี้ก่อนนะว่าเรากดเลือกเอาไว้ตามนี้หรือเปล่านะครับอีกแถบหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือตรงนี้นะครับถ้าเราไม่มีการเรียงตัวหุ้นไว้นะครับมันก็จะมีความกระจัดกระจายแบบนี้นะฮะถ้าเราเรียง by symbol นะครับเราก็จะเห็นเป็นกลุ่มอย่างนี้เดี๋ยวผมกดอันนี้ให้เห็นจะได้ชัดขึ้นนะครับถ้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะไม่มีการเรียงกันนะครับคือไม่กรุ๊ปนะถ้ากรุ๊ปเป็น by symbol นะครับก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้ากรุ๊ปเป็น order chain เนี่ยมันจะมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นอีกนะครับอย่างเช่น option นี้นะครับมีการใช้กลยุทธ์อะไรนะครับเขาจะเขียนให้อยู่ตรงนี้รวมทั้งถ้ามีการ roll มาแล้วกี่ครั้งเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเอาไว้ให้แบบนี้ด้วยนะครับลักษณะก็ประมาณนี้นะฮะโอเคอันนี้ก็จบใน part ของส่วนของ position นะครับถัดมานะครับก็คือเป็น part ของการเทรดนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะใช้บ่อยนะครับก็พอกดมาตรงนี้นะครับส่วนที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยก็จะมีอยู่ทางขวาตรงนี้ด้วยนะครับบางครั้งนะครับหลายคนพอเปิด position มานะครับอยากจะมาเทรดนะครับผมบอกว่าอ่าให้ขอเลื่อน strike ดูหน่อยนะครับอย่างนี้ผมจะเลื่อนลงมาได้เรื่อยๆเห็นไหมฮะมาจนถึงราคาสามร้อยเลยแต่บางคนเนี่ยปรากฏว่าเวลาตอนเขาเลื่อนนะครับเขาเลื่อนลงมาอ้าวบอกไม่เห็นมีสามร้อยเหมือนที่โค้ชมีเลยนะครับก็คือตรง ช่อง strike ตรงนี้นะครับ เราไม่ได้ใส่ให้มันมากพอเท่านั้นเอง ตรงนี้เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ อย่างเช่นอันนี้ผมจะพิมพ์ให้เห็น สี่สิบสอง strike ก็ได้นะครับ เห็นไหมก็จะได้ออกมาแบบนี้ละนะครับ ส่วนตรงช่อง config ตรงนี้นะครับ ปุ่มรูปกรวยตรงนี้นะครับ จะทำให้เราเห็น expiration ตามแบบที่เราต้องการ ถ้าเลือก all expiration นะครับ และ option นั้นเนี่ยมี option แบบ weekly ด้วย เราก็จะเห็น weekly ตรงนี้ขึ้นมา เห็นไหมฮะ แต่ถ้าเขาไม่มี option แบบ weekly เราก็ยังไม่เห็นนะ อ่า อย่างเช่น เดี๋ยวนะครับ ผมขอ อ่า มาดู อันนี้เห็นไหมฮะ อันนี้ถึงแม้ว่าเราจะเลือกเป็น option แบบแบบ all expirations นะครับ แต่ว่าตัว M China เนี้ยเขาไม่มี weekly นะครับ เราก็เลยมองไม่เห็น ถ้าเราเลือกเป็น regular expiration only นะครับ เราก็จะเห็นแต่ option ที่เป็นรายเดือน เห็นไหมฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าเลือก non regular expirations อันนี้ก็จะกลับกันนะครับ ก็จะมีตัวที่เป็นพวก weekly ขึ้นมานั่นเอง อ่ะ มาตรงนี้จะ อ่ะ อย่างเงี้ยเราก็จะเห็นชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอันนี้นะครับ เนี่ยจะเห็นชัดขึ้นว่าเราจะเจอแต่พวก weekly นะครับกับ quarter ถ้า regular only ก็จะเห็นแต่พวกที่มันเป็นรายเดือนแบบนี้นะครับ โอเค ปุ่มนี้ก็ใช้งานง่ายๆนะครับ แค่นี้ ส่วนตัวฟันเฟืองอันนี้กดแล้วมันก็จะเข้ามาในตัวการตั้งค่าของตัวโปรแกรมเหมือนกันนะครับ ถัดมาเนี่ยก็คือเป็นส่วนของ activity นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีปุ่มเอาไว้ฟิลเตอร์อะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ หลักการทำงานก็จะเหมือนตรง tab position เลยนะครับ อันนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ ก็คือเอาไว้ดูว่ากิจกรรมในช่วงที่ผ่านมานะครับ เรามีการเทรดอะไรไปบ้าง เช่นสมมติผมใส่ เอส พี เอ็กซ์ ตรงนี้นะครับ เห็นไหมพอเราใช้ symbol filter ตรงนี้แล้วนะครับ เราจะเห็นเฉพาะตัวหุ้นที่เราเคยเทรดไปนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้ date filter ตรงนี้นะครับ ผมเลือกเป็น custom ซึ่งผมก็จะสามารถเลือกวันตรงนี้ได้นะครับ หรือถ้าเราอยากจะเอาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ มันก็จะฟิลเตอร์ขึ้นมาให้ เห็นไหมฮะ ก็จะมีออเดอร์ที่ผมเคยทำไปนะครับ ซึ่งมันจะฟิลเตอร์ด้วยตรงนี้นะครับ เช่น working filled แล้วก็ cancel ถ้าผมไม่กดเลยก็ต้องไม่เห็นเลยเนาะ ถ้าผมกด fill นะครับ ก็จะเห็นเฉพาะออเดอร์ที่ fill ไปนะครับ ถ้าผมกด cancel ด้วยจะเห็นออเดอร์ที่ cancel ด้วยนะครับ แค่นี้นะครับง่ายๆนะไม่มีอะไรมาก ส่วน other นี่จะเป็น status อื่นๆนะครับที่เกิดขึ้นมา หน้านี้นะครับจะเอาไว้ track เวลาตอนที่ผมต้องการดูว่า history นะครับที่ผ่านมาเนี่ยจากการ roll ของเราหรือจากการแก้ position อะไรก็ตามนะครับ เราเคยทำอะไรมาบ้างนะ เราเลือกมาคู่ไหนมันไปตรงไหนนะครับ มันจะทำให้จับกันเป็นกลุ่มนะฮะมันทำให้ผมช่วยดูได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่าอีกอันนึงเนี่ยถ้าเราอยากจะมาดูว่าเราเคยเทรดอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็ได้กำไรอะไรเท่าไหร่เนี่ยเรามากดที่ history นะครับ ลักษณะจะคล้ายๆกันนะ ตรงนี้เราใช้ symbol filter ได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะมา ผมฟิลเตอร์นี้ให้นะครับ แล้วก็ Type filter อันนี้คือเป็นกิจกรรมที่เราทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเทรดนะครับ ก็คือก็คือการเทรดนั่นแหละนะครับ Cash transfer นะครับ อันนี้เป็นการโอนเงินเข้าออกนะครับ Receive and deliver นะครับ อันนี้จะเป็นส่วนของการถูก assign หรือว่าการ exercise นะครับ แล้วก็อื่นๆก็ตามชื่อนะครับ แต่ว่าปกติแล้วก็คือทำตามนี้ก็ได้นะครับ ก็เลือกเป็น any ไปเลยดูทุกอย่าง แล้วเราก็เลือก date filter ตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าผมเคยเทรด เอส พี เอ็กซ์ ไปเนี่ยในเมื่อกี้เราในเราฟิลเตอร์ในช่อง activity ใช่ไหมครับ ในแท็บ activity เนี่ย หนึ่งร้อยยี่สิบ วันเนี่ยมันมีออเดอร์เหล่านี้เกิดขึ้นมานะครับ ใน history ตรงนี้นะครับจะมีเฉพาะออเดอร์ที่มัน fill เท่านั้นนะครับ ไม่ fill จะไม่อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็อย่างเนี่ยเราเห็น receive deliver เห็นไหมฮะ ตรงนี้มันจะเป็นการที่ถูก assign อะไรก็ตามนะครับ ก็จะปรากฏประเภทขึ้นมาอยู่ตรงนี้นะครับ หลักๆอันนี้ที่ควรจะรู้จักไว้นะครับ ตรงมุมบนด้านนี้นะครับจะเป็นค่าพรีเมียมนะครับที่เราได้มาแบบ net net นะ ก็คือมันจะรวมทุก transaction นะครับ ถ้าเราเทรดเยอะมากๆนะครับ เราควรจะเลื่อนหน้าจอลงมานะครับ ให้มันสุดนะครับ แล้วมันจะค่อยๆ refresh ไปเรื่อยๆนะครับ แบบนี้เนาะ ส่วนคอลัมน์นี้นะครับก็จะเป็นค่าคอม อันนี้เป็นค่า fee ที่จ่ายให้บรรดาตัวกลางทั้งหลายนะครับ ค่าคอมนี้ให้โบรกเกอร์ อันนี้เป็นให้ regulator แล้วก็ exchange อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะ อันนี้ก็ให้เราเห็นว่าเป็นยังไงนะครับ อย่างอันเนี้ยใน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันที่ผ่านมาผมได้รับค่าพรีเมียมไปทั้งหมด พันแปดร้อย เหรียญประมาณนี้ จากการเทรด เอส พี เอ็กซ์ ตัวเดียวนะครับ คร่าวๆเนาะราวๆนี้นะฮะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนนะ อยากให้พวกเราเนี่ยได้มาดูคลิปนี้กันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะมา consult กันในครั้งแรกเป็นต้นไปนะครับ โอเค ก็ถ้ามีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะถามได้ในกลุ่มไลน์ของนักเรียนนะครับ ตามคอร์สที่เราเรียนได้เลยนะครับ ขอบคุณมากฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ